วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัย ที่พระครูกาญจนปัญญาวุฒิ เจ้าวาดวัดเขื่อนวชิราลงกรณ์รองเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิได้มรณภาพลงเมื่อตอน 4 โมงเย็นวันนี้เอง ต้องบอกว่าด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานาน ถ้าถามว่านานขนาดไหน กระผมอาตมาภาพมาทองผาภูมิปีแรก ก็คือ 2532 พูดง่ายๆว่ามาถึงตอนที่ท่านบวชใหม่ๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอย่างเมื่อวานที่มหาจุกเห็นว่าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอต้องนำพระเณรในวัดมากราบกับผมอาตมาภาพก่อน ก็เพราะว่าทั้งสองท่านบวชไล่ๆกัน แล้วตอนนั้นกับผมอาตมาภาพก็8 พรรษาเข้าไปแล้ว ด้วยความที่อยู่กันมานานรู้ใจกันดีทำงานเข้าขากันดี จนกระทั่งพระสังฆาธิการอำเภออื่นๆปรารภว่าทำไมอำเภอทองผาภูมิเขารักกันแท้ ก็เนื่องเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีการอิจฉาริษยากันไม่มีการแย่งยศแย่งตำแหน่งกัน อยู่ที่ไหนเราก็รักกันได้ ถือว่าเราสูญเสียเจ้าคณะปกครองระดับสูงของอำเภอไปอีกรูปหนึ่ง ส่วนที่สองขอแสดงความยินดีกับนักเรียนสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีวัดท่าขนุน ตั้งแต่พระมหามนุรักษ์ทิตาคุโนที่สอบผ่านในรอบแรก แล้วก็มาพระมหาสุบรรณลักษณ์ปัญญาวุฒโธพระมหาวสุพลอภิปุญโญ สอบผ่านในรอบที่สอง ในส่วนของประโยค 4แล้วก็มาในส่วนของพระมหาสรายุทธปัณฑิโตที่สอบผ่านประโยค 3เป็นพระมหาอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว ส่วนพระโชคชัยกิตติโกพระราวินอรุโนและพระสุรศักดิ์อินทโกก็สอบประโยค 1-2 ได้ เราส่ง11รูปสอบผ่านได้7รูปก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นัก โดยเฉพาะปีนี้ประโยค 1-2 ของจังหวัดกาญจนบุรี ส่ง40กว่ารูปมีแต่ของวัดท่าขนุนเท่านั้นที่สอบผ่าน ในส่วนที่เหลือก็ใช้ความเพียรพยายามกันต่อไป ส่วนพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนศพของหลวงพ่อพระครูกาญจนปัญญาวุฒิมาที่วัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ ก็มอบหมายให้เลขาจุกนำเพื่อนพระสัก 3-4 รูปไปช่วยกันจัดสถานที่ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย ถ้าเขาไม่มีข้าวปลาอาหารเลี้ยงก็ปัจจัยที่ผมมอบไปให้ก็สั่งมาเลี้ยงกันได้ ในเรื่องของการคณะสงฆ์นั้นอยู่กันด้วยความเสียสละและน้ำใจ ความเสียสละของเราก็คือต้องเอางานส่วนรวมเป็นใหญ่ อย่างที่กระผมอาตมาภาพบอกกับพวกเราทุกคนว่าจะถืองานคณะสงฆ์เป็นใหญ่ ไม่เอาในเรื่องของญาติโยม เนื่องเพราะว่าโดยเฉพาะญาติโยมทั่วๆไปความต้องการของเขาไม่มีที่สิ้นสุด ขนาดกับผมอาตมาภาพฉันเพลอยู่เขายังบอกว่าไม่เป็นไรขอเวลา5 นาที ก็เลยบอกว่านั่นไม่เป็นไรของมึงแต่ของกูเป็นมากเลยเพราะกำลังกินอยู่ ในเมื่อเป็นในลักษณะเช่นนั้นก็เลยไม่อยากให้ญาติโยมมาก่อกรรมทำเข็ญกับพระมากมายนักวิธีที่ดีที่สุดก็คืออย่าไปยุ่งด้วยเลยหมดเรื่องหมดราวไป โดยเฉพาะหลายท่านในระยะนี้ ลากลับบ้านกันตามสิทธิ์ของตนเอง ขอให้ระมัดระวังและสังเกตเอาไว้ด้วย การระมัดระวังข้อแรกก็คือส่วนใหญ่ทางบ้านจะเอาเรื่องร้อนหูร้อนตาร้อนใจ มายัดเยียดให้กับพระเณรของเรา ถ้าหากว่าของเราไปพลอยมีอารมณ์ร่วมไปด้วยเดี๋ยวก็ต้องสึกหาลาเพศกันหมด อีกส่วนที่ต้องระวังก็คือเมื่อกลับมาแล้ว ต้องมาเข้าระเบียบวินัยของทางวัดซึ่งเป็นการบังคับฝึกฝนตนเอง เรารู้สึกว่าอยากจะไปอีกหรือไม่ ถ้ารู้สึกว่าอยากจะไปอีกเพราะว่าอิสระดีไม่ต้องทำอะไรแบบตอนอยู่ที่วัด ขอให้รู้ว่าท่านกำลังหาที่ตาย เนื่องเพราะว่าเท่ากับว่าเปิดโอกาสให้กิเลสกินเราได้ในทุกรูปแบบ ขนาดอยู่วัดสวดมนต์ทำวัดบิณฑบาตเจริญกรรมฐานกันอยู่ทุกวันกำลังยังไม่พอจะสู้กิเลส ถึงเวลาแล้วเรากลับไปปล่อยตัวตามสบาย อาจจะเป็นเพราะเห็นครูบาอาจารย์ท่านทำหรือว่าเห็นรุ่นพี่ท่านทำโปรดทราบไปโดยว่านั่นคือตัวของท่านไม่ใช่ตัวของเรา ของท่านเองถ้าปฏิบัติไปถึงระดับหนึ่งพอมีหลักเกณฑ์มีอะไรแล้วท่านสามารถที่จะผ่อนคลายตัวเองได้ แต่ของเราเองที่ยังเป็นผู้ใหม่อยู่ถ้าไปผ่อนคลายแต่แรกเอาตัวไม่รอด การที่เราบวชเข้ามาส่วนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือรักษากำลังใจของตนเอง อย่าให้ความเศร้าหมองต่างๆเข้ามากินใจของเราได้ โดยเฉพาะต้องมีความเป็นกลางต่อทุกคน อย่างวันนี้บรรดาผู้สมัครเพื่อลงรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีของตำบลทองผาภูมิและตำบลท่าขนุนเข้ามากราบขอพร กระผมอัตภาพให้ไปตามปกติแต่ส่วนที่ให้เป็นข้อคิดเลยก็คือว่า ทำอย่างไรที่หลังเลือกตั้งแล้วเพื่อเราจะกลับมารักกันได้เหมือนเดิมในฐานะคนในชุมชนเดียวกัน เพราะว่าตอนเลือกตั้งก็ฟาดฟันกันไป ถ้าเรามองเจตนาดีว่าทุกคนตั้งใจจะเข้ามาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชนของเรา ก็แปลว่าทุกคนหวังดีปรารถนาดีต่อประชาชน แล้วในเมื่อความปรารถนาเหมือนกันทำไมหลังเลือกตั้งแล้วถึงผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ทำไมถึงกลับไปรักกันเหมือนเดิมไม่ได้เพื่อที่จะช่วยกันทำให้ชุมชนของเราเจริญขึ้น ด้วยความที่บุคคลระดับนั้นอายุมากแล้ว เป็นผู้มีอิทธิพลก็ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดกล้าตักเตือนก็คงจะมีแต่กระผมอาตมาภาพที่ฟาดกันแบบไม่ไว้หน้ามาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ เนื่องเพราะว่าถ้าพระของเราไม่เป็นกลางนี้จะเสียหายมาก ทุกท่านจะเห็นว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งระดับประเทศคือผู้แทนราษฎร หน่วยงานของคณะสงฆ์หรือว่าส่วนราชการที่กำกับดูแลคณะสงฆ์จะมีคำสั่งลงมาทุกครั้ง ว่าไม่ให้พระภิกษุสามเณรยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง แต่เรื่องพวกนี้ก็ทำได้เฉพาะบุคคลที่ละอายชั่วกลัวบาปเท่านั้น ในส่วนที่เหลือก็ยังคิดถึงแต่พวกพ้องหรือว่าญาติโยมของตนเองก็อดที่จะช่วยเหลือกันไม่ได้ กับผมอัตมภาพยังดีว่าจนป่านนี้ยังสามารถรักษาความปรารถนาดั้งเดิมของเราก็คือ เราเป็นพระ เป็นศูนย์กลางของชุมชน ไม่ควรที่จะไปเข้าข้างทีมใดทีมหนึ่งหรือคณะใดคณะหนึ่ง ถ้าหลายท่านสังเกตจะเห็นว่าไม่ว่าคนจะร่ำรวยหรือยากดีมีจน จะยิ่งใหญ่หรือต่ำต้อยขนาดไหนถ้ามาถึงกับผมอัตภาพรับเขาเสมอกัน เพราะท่านก็จะเห็นนายพลนายพันหรือว่าคุณหญิงคุณนายก็ต้องนั่งแปะกับพื้นเหมือนกัน จนกระทั่งหลายต่อหลายท่านไม่พอใจที่ไม่ให้เกียรติไม่ให้การต้อนรับที่ดีกว่านี้แล้วก็ไม่มาอีกซึ่งกับผมอาตมาภาพก็ดีใจมากที่เป็นอย่างนั้น เนื่องเพราะว่าการเอาใจญาติโยมนั้นเราอาจจะศีลขาดโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้ากำหนดเอาไว้ว่ามิให้ภิกษุประทุษร้ายตระกูลด้วยการประจบคฤหัสถ์ ถ้าพระท่านสังเกตจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้น่าจะถึง 70-80% ที่ประจบคฤหัสถ์ โดยเฉพาะบางนิกาย ถึงขนาดใช้วิธีผูกใจโทรไปหากันได้ทุกวันหรือว่าทุกอาทิตย์ ทั้งๆที่ไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรแต่ว่าเพื่อไม่ให้เขาลืมตัวเอง ถึงเวลาทางครอบครัวมีงานบวชงานแต่งงานศพไปร่วมบุญด้วยทั้งหมด เจตนาก็คือเพื่อที่จะดึงเขาเอาไว้กับวัดตัวเอง แต่ลักษณะอย่างนี้เป็นกับผมอาตมาภาพถือว่าตั้งใจประจบคฤหัสถ์ไปแล้ว เราบวชเข้ามาสิ่งที่จะทำให้เราเป็นพระหรือไม่เป็นพระอยู่ที่ศีล ถ้าไม่สามารถรักษาศีลได้ความเป็นพระของเราก็บกพร่องไป รักษาได้น้อยความเป็นพระก็เหลือน้อย รักษาได้มากความเป็นพระก็มีมาก กับผมอาตมาภาพถึงได้ให้โอวาทในงานอบรมพระนวกะอยู่เสมอ ว่าทุกวันนี้ ไม่ได้มีความปรารถนาอะไรนอกจากบวชพระภิกษุสามเณรเข้ามาแล้วขอให้ชาวบ้านไหว้ได้เต็มมือก็พอ จึงเป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายต้องตระหนักถึงสมณะสารูป ว่าเราเป็นพระต้องวางตัวอย่างไร ก็แค่เป็นไปตามกรอบของศีลและเสขิยวัตรเท่านั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือสมณสัญญา เราต้องนึกอยู่เสมอว่าบัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆที่เป็นของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆทุกท่านจะเห็นว่าการเป็นพระเป็นเณรจริงๆแล้วงานไม่มาก แต่ด้วยความที่โดนกิเลสชักจูงบ้างศึกษามาไม่ครบบ้าง ก็ทำให้กลายเป็นทำผิดทำพลาด อันดับแรกเลยคือสร้างความเสียหายให้กับตนเอง ก็คือบวชเข้ามาแล้วยิ่งห่างมรรคห่างผลออกไปทุกทีเพราะว่าการปฏิบัติในตอนเป็นพระของเรา ถ้าหากว่าทำดีอานิสงส์ก็มีเป็นแสนเท่า แต่ถ้าหากว่าทำชั่วก็โดนลบเป็นแสนเท่าเหมือนกัน กลายเป็นซ้ำเติมตัวเองให้ตกต่ำลงไปทุกวัน อันดับต่อไปก็คือเราทำอะไรอยู่ในสายตาชาวบ้านเขาเสมอ ชาวบ้านรอบวัดนี่แทบจะรู้ดีที่สุดว่าพระเณรแต่ละรูปมีความประพฤติปฏิบัติอย่างไร ถ้าหากว่าเราทำดีทำถูกทำเป็นร้อยครั้งเขาจะชมสักครั้งก็ยาก แต่ถ้าทำผิดเมื่อไรก็ทัวร์ลงทันที เราจึงต้องตระหนักทั้งในสมณสารูปและสมณสัญญาของเราอยู่เสมอ เป็นพระบวชใหม่จำเป็นต้องระมัดระวังรักษาตนให้อยู่ในกรอบของศีลและการปฏิบัติธรรมเอาไว้ ยังไม่จำเป็นจะต้องไปคบค้าสมาคมกับใครก็ได้ ถ้าท่านทั้งหลายสามารถอยู่ได้ไปนานๆรู้จักคนแค่ปีละคนสองคน สมมติว่า10 ปีผ่านไปไอ้10 คน20 คนนั้นผลัดกันมาท่านก็ไม่ต้องกินไม่ต้องนอนแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์โลกและประเทศชาติไม่ดีเอามากๆ ถ้าใครคิดจะศึกหาลาเพศไปเพื่อหางานหาการอะไรทำก็อยู่ต่อไปก่อนเถอะ ถ้าใครศึกไปช่วงนี้แล้วหางานทำได้นั่นต้องเป็นสุดยอดฝีมือที่เขาต้องการจริงๆ ประเภททั่วๆไปก็ไปเตะฝุ่นวิจัยฝุ่นเสียเปล่าๆอยู่สร้างกุศลให้กับตนเองพอสถานการณ์ดีขึ้นแล้วค่อยศึกหาลาเพศไป อาศัยบุญอาศัยกุศลที่เราสร้างในตอนเป็นพระ ก็เท่ากับว่าเราสะสมคุณงามความดีไปเรื่อย เรื่องของบุญกุศลก็เหมือนกับคนมีเงิน คนมีเงินมากทำอะไรก็สะดวกคล่องตัวไปหมด แต่เรื่องพวกนี้ก็ว่ากันไม่ได้ โบราณเขาบอกแล้วว่าฝนจะตกแดดจะออกพระจะสึกขี้จะแตกไม่มีใครห้ามได้ พวกท่านจะเห็นว่ากับผมอาตมาภาพไม่เคยห้ามพระที่สึกเลยแม้แต่รายเดียว คือถ้าใจเขาไม่อยู่แล้วห้ามไปก็เท่านั้นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้